ย้อนเส้นทางโสดสาวเนื้อหอมใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก่อนนายณภัทรประกาศจีบ เรียกได้ว่าเป็นสาวเนื้อหอมของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่ตั้งแต่เลิกรากับอดีตหวานใจอย่างท็อปจรณไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้าตัวก็โสดสนิทและมุ่งทำแต่งานสร้างบ้านให้กับครอบครัวอย่างขมักเขม้นและตั้งแต่ประกาศโสดในวันนั้นก็ดูเหมือนว่างานจะรุ่งจะปังขึ้นเป็นเท่าตัวหลังจากที่เจ้าตัวนั้นเป็นนักแสดงอิสระได้รับงานใหม่ๆที่ท้าทายบทบาทมากขึ้นและได้ร่วมงานกับเพื่อนๆในวงการอีกมากมายแต่ทว่าไม่ใช่แค่เรื่องงานที่ไปได้ดีเพราะเรื่องความรักก็ดูเหมือนว่าเธอจะถูกขายขนมจีบจากหนุ่มๆไม่ใช่น้อยๆแต่จะมีใครกันบ้างนั้นมาย้อนเส้นทางความเนื้อหอมของเจ้าตัวกันเลยค่ะโดยจากที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่างานของเธอนั้นทั้งรุ่งทั้งปังไม่น้อยจึงได้มีโอกาสร่วมงานกับคนดังต่างชาติมากมายและหนึ่งในนั้นคือนายแบบหน้าหล่อชาวเมียนมาอย่างไปทาคนโดยทั้งคู่นั้นได้ร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์ของเซเว่นด้วยกันในตอนนั้นฝ่ายชายเผยว่าสาวใบเฟิร์นตรงสเปคมากๆจนหลายคนแอบลุ้นว่าทั้งคู่จะสานสัมพันธ์กันหรือไม่แต่เพียงไม่นานสาวใบเฟิร์นก็ออกมาปฏิเสธพร้อมกับขอบคุณที่ทุกคนชอบและจิ้นกันแต่ส่วนตัวเธอก็ทำงานปกติและไม่ได้เร่งรีบเรื่องความรักเท่าไหร่นั่นเองแต่จากนั้นเธอก็มีประเด็นข่าวเรื่องความรักขึ้นมาอีกเมื่อจู่ๆนักมวยสุดหล่ออย่างอองตวนปินโตก็มีท่าทีส่อแววว่าจะจีบนางเอกสาวด้วยการเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมแถมยังมีการเขียนแคปชั่นที่เชื่อมโยงกันจนหลายคนนั้นพากันจับตาว่าคู่นี้จะมีอะไรหรือไม่จนในที่สุดสาวใบเฟิร์นก็ได้ออกมาเคลียร์ว่าไม่ได้มีการรู้จักกับนักมวยหนุ่มเป็นการส่วนตัวไม่เคยเจอไม่เคยพูดคุยกันเรื่องแคปชั่นของเธอเธอเพียงแค่เล่นกับผู้จัดการเท่านั้นในขณะที่หนุ่มอองตวนเองก็ได้ออกมาตอบคำถามของแฟนๆว่าชื่นชอบเธอในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งนั่นเองโดยในระหว่างนั้นข่าวข่าวความรักของเธอก็เงียบไปสักพักก่อนจะมีข่าวขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ร่วมเล่นละครกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างมาร์ชจุฑาวุฒิในละครเรื่องเจ้าหญิงเม็ดทรายและเรื่องโลงไฟจนทั้งคู่ก็ได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้ซี้ปึ้กกันสุดๆในขณะที่หนุ่มมาร์ชเองก็เผยว่าใบเฟิร์นเป็นเพื่อนผู้หญิงที่สนิทที่สุดแถมเจ้าตัวก็ยังเคยหอบช่อดอกไม้ไปมอบให้กับสาวใบเฟิร์นกลางดึกเป็นของขวัญวันเกิดอีกด้วยจนหลายคนนั้นพากันจับจิ้นและแอบลุ้นคู่นี้ไปอีกคู่แต่ทว่าไม่นานสาวใบเฟิร์นก็ออกมาเผยว่าหนุ่มมาร์ชเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นจนกระทั่งสาวใบเฟิร์นได้มีโอกาสร่วมเล่นภาพยนตร์เรื่องเฟรนด์โซนระวังสิ้นสุดทางเพื่อนที่โคจรมาประกบคู่กันกับหนุ่มนายณภัทรเป็นเหตุให้ทั้งคู่สนิทกันและมีผลงานร่วมกันมาเรื่อยๆอย่างละครเรื่องสร้อยสบันงาแถมความซี้ปึ้กนี้ก็ยังเข้าตาคุณแม่หมูพิมพกาจนถูกอกถูกใจสาวใบเฟิร์นและอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้ในขณะที่ทั้งคู่ก็ปฏิเสธว่าเป็นไปไม่ได้และยืนยันว่าไม่ข้ามเส้นเพื่อนกันแน่นอนจนเมื่อเร็วๆนี้พิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาเผยว่าคู่จิ้นเพื่อนซี้อย่างสาวใบเฟิร์นและหนุ่มนายณภัทรนั้นกำลังจะสิ้นสุดทางเพื่อนเป็นเหตุให้หลายคนจับตามองอย่างมากว่าจริงหรือไม่จนในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาหนุ่มนายก็ได้ออกมาตอบคำถามต่อหน้าสื่อพร้อมกับยอมรับแบบแมนๆว่าตนนั้นกำลังชอบสาวใบเฟิร์นอยู่แต่ดูเหมือนว่าฝ่ายหญิงจะไม่รู้สักทีโดยจุดเริ่มต้นที่เจ้าตัวเริ่มรู้ใจตัวเองก็คงจะเป็นตอนที่ทั้งคู่ได้ไปเที่ยวที่อิตาลีด้วยกันเลยทำให้คิดว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอะไรที่ดีมากๆก็เลยอยากจะสานสัมพันธ์ให้มากขึ้นไปอีกพร้อมยังขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ในการเดินหน้าจีบเพื่อนสาวครั้งนี้อีกด้วยแต่งานนี้สาวใบเฟิร์นจะว่าอย่างไร และจะสิ้นสุดทางเพื่อนเปลี่ยนมาเป็นแฟนกันไหมนั้น ก็ต้องรอสาวใบเฟิร์นให้คำตอบอีกทีนั่นเองค่ะ